โอเค เราก็ถึงตรงนี้แล้วเนาะ เหลือแค่แก้ a กับ b มาใช่ไหมสองสมการสองตัวแปรครับ ซึ่งอันเนี้ยไหนๆเราก็เรียนแมทริกมาแล้วครับแต่เชื่อขอสอนแบบแมทริกแล้วกันนะครับ โอเค ไหนๆก็เรียนมาแล้วอะเอามาใช้ประโยชน์หน่อย ก็ จากตัวนี้เนาะสองสมการเนี้ยเราสามารถเขียนในรูปแมทริกได้ครับเขียนแมทริกสัมประสิทธิ์มาก่อนเนาะ ก็ที่เป็นตัวเลขครับ7 10 2 9นะครับเขียนแมทริกมา แมทริกของสัมประสิทธิ์เนาะ7 10 2 9แล้วก็แมทริกของตัวแปรเนาะก็คือ a กับ b นะครับ โอเคเนาะ เท่ากับฝั่งนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ใช่ไหมค่าคงที่ สี่แล้วก็ลบห้า นะครับ โอเคเนาะ ทันนะครับ เขียนในรูปแมทริกก่อน เราเรียนแมทริกมาแล้วขอใช้นิดนึงนะครับ หรือเราจะแก้แบบมอต้นก็ได้นะครับไม่ผิด โอเคเนาะ มันทำได้สองวิธีครับใช้แมทริกวิธีแรกครับ วิธีแรกก็คือใช้ inverse การคูณนะครับ ขอใช้ inverse การคูณ ใช้ inverse การคูณ โอเคเนาะวิธีแรกใช้ inverse การคูณ ถ้าเราใช้ inverse การคูณ ถ้าเราจำได้เนาะ เราต้องย้ายตัวนี้ไปใช่ไหม ตัวนี้มันจะกลายเป็น inverse ครับ คูณกับตัวนี้ มันจะได้เป็นก้อนนี้ครับ อันนี้เป็น AB เนาะ เราย้ายตัวนี้ไป ตัวนี้จะกลายเป็นแมทริกนี้ inverse ครับ ก็กลายเป็น7 10 2 9เนาะ inverse แล้วก็คูณกับแมทริกสี่ลบห้า โอเคนะครับ โอเค เราก็หา inverse มาจำได้ไหมหา inverse สองคูณสองครับ หรือว่าคืนชื่อหมดแล้ว <laughs> นะครับ จำได้ไหม หา inverse สองคูณสอง จากสูตรเนาะมันคืออะไรเอ่ย มีใครจำได้
หนึ่งส่วนเด็ต
หนึ่งส่วน det เนาะแล้วก็คูณกับ adjoint
คูณกับ คูณกับแอดจอย
ยังพอจำได้เนาะเราก็หา det มาใช่ไหมครับ หนึ่งส่วน det ก็เป็นอะไรครับ หา det มาคูณลงใช่ไหม เจ็ดคูณเก้าเป็น เจ็ดคูณเก้าเท่าไหร่ครับ คูณลงเจ็ดคูณเก้าเป็น เท่าไหร่เอ่ย7คูณ9ไม่มีใครตอบเลย
6
63
63โอเค ลบคูณขึ้นเนาะคูณขึ้นก็เป็นอะไรเอ่ย
20
คูณ10 20เนาะ ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณกับก้อน adjoint adjoint ก็คือทำไงเอ่ย แนวนี้เนาะเราจะสลับเลขกันใช่ไหมถ้าเราจำได้กลายเป็น97ถูกไหม แล้วก็แนวนี้เราจะใส่ลบเข้าไปเนาะกลายเป็น-2 -10เนี่ยเรียนมาหมดแล้วนะครับ4แล้วก็-5เพราะฉะนั้นได้อะไรครับ AB อันนี้เป็น1ส่วนเท่าไหร่เอ่ย1ส่วน43เนาะตอนนี้ก็คูณแมทริกซ์ครับ เอาแถวคูณหลักใช่ไหมแถวคูณหลัก ก็ได้เป็นคูณเรียงตัวเลยเนาะ9คูณ4ครับ9คูณ4เป็น36แล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับ-10คูณกับ-5เนาะ-10คูณ-5ได้50นะครับโอเคไหม เสร็จแล้วต่อไปก็เอานี้เนาะ แถวนี้คูณกับหลักนี้ ก็ได้เป็น-2คูณ4เนาะเป็น-8โอเค แล้วก็อะไรเอ่ยตัวหนึ่งก็เป็น7คูณ-5ได้-35เนาะ เพราะฉะนั้นได้1ส่วน43อันนี้ก็บวกกันใช่ไหมเท่าไหร่ครับ86แล้วอันนี้เป็น-43คิดเลขให้เลย เราก็ได้ว่า A กับ B เป็นอะไรใกล้ได้แล้ว เอา43เนาะกระจายเข้าไปเนาะ กระจายเข้าไปมันจะหารใช่ไหมครับเอามาหารกันเนี่ยเลขมันจะลงตัวเป๊ะเลย ได้เท่าไหร่เอ่ยมีใครได้คำตอบแล้ว
2กับ-1
ใช่2กับ-1เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ A เป็น2แล้วก็ B เป็น-1นะครับ เห็นไหมเราเรียนแมทริกซ์มาแล้วเอามาใช้คุ้มครับ ไม่ใช่เรียนแล้วก็ลืมไปเลยนะครับ เอามาใช้ให้คุ้มมันมีประโยชน์นะครับ เชื่อว่ามันก็เร็วดีนะมันไม่ได้ยากอะไร อีกวิธีหนึ่งคือใช้กฎของคราเมอร์ครับ ขอใช้คราเมอร์แล้วกันเนาะอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สองก็คือใช้กฎของคราเมอร์ จริงๆมีอีกวิธีนึงก็คือ row operation เนาะแต่ว่าเชื่อขอไม่ทำแล้วกัน ขอทำสองวิธีนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแค่เนี้ย สองสมการสองตัวแปรเนี่ยแนะนำแค่สองวิธีนี้ครับ สองวิธีนี้ง่าย สำหรับสองสมการสองตัวแปร แต่ถ้าสามตัวแปรเงี้ยสามสมการสามตัวแปรเนี่ยอันนั้นยิ่งยากแล้ว ถ้าอันนั้นแนะนำ row operation มากกว่า โอเค ถ้าเป็นกฎของคราเมอร์เนาะทำไงครับจำได้ไหม กฎของคราเมอร์แล้วก็คือต้องหาอะไรครับ
หาเด็ด
หา det ใช่ det ของอะไรครับ det ของแมทริก A เนาะแมทริก A ก็คือก้อนนี้ ก้อนนี้ครับ ก็ det A เป็นเท่าไหร่ครับ
43
มันก็เป็นคูณลงเหมือนเดิมเนาะมันก็ทำคล้ายๆก้อนเนี้ย7คูณ9ได้4ได้63เนาะ แล้วก็ลบคูณขึ้น ก็เป็น 20เนาะคูณกัน
20
ก็ได้ที่43เราทำมาแล้วเนาะอันนี้ก้อนเดียวกัน โอเค เราก็หาเนาะหา A กับ B เนาะใช้สูตรเลยตัว A จะได้จากอะไร A มันจะได้เป็น det อะไรครับ det A 1ส่วน det A เนาะถ้าจำสูตรได้ det A 1หาไงเนาะ determinant ของก้อนนี้ ก็คือเอา4กับลบ5เนาะมาแทนที่หลักที่1เปลี่ยนเป็น4กับลบ5ก็จะได้เป็น4ลบ5แล้วก็ก้อนนี้เหมือนเดิมเป็น10กับ9 det A หามาแล้วก็คือ43โอเคเนาะ ก็คูณลงคูณขึ้นมา4คูณ9เป็น36นะครับลบกับคูณขึ้นก็เป็นลบ5คูณ10ได้ลบ50ส่วนด้วย43ก็จะได้เป็น86ส่วน43เพราะฉะนั้น A เป็น2ครับเห็นไหมได้เท่ากัน โอเค ต่อไปถ้า B ครับ B ก็ใช้นี้ det A 2ส่วน det A det A 2ครับ det A 2ทำไงเอ่ย จำได้ไหม
เอาสี่กับลบห้ามาแทนในหลักที่สอง
เอา 4กับลบ 5มา มาไว้ตรงนี้เนาะใช่ไหมครับหลักที่2เก่งมากพอจำได้ แทนที่เลยก็ได้7 2แล้วก็4ลบ5ส่วนด้วย43ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย43โอเคเนาะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับจะจบแล้ว คูณลงเป็น7คูณลบ5เนาะได้ลบ35
ลบสาม
แล้วก็คูณขึ้นก็เป็นลบอะไรครับ
แปด
ลบอีก8ส่วนด้วย43ก็ได้เป็นลบ43ส่วนด้วย43เพราะฉะนั้น b เป็นลบ1ได้แล้วคำตอบ เห็นไหมครับได้เท่ากันเลยสองวิธี โอเคเนาะ ตามนี้ครับ น่าจะพอได้เนาะ เราว่าใช้แมทริกง่ายไหมแบบนี้ หรือว่าแก้แบบมอต้นดี อืมคิดว่าทำแบบไหนง่ายครับ
แมทริกครับ
แมทริกใช่ไหมเนี่ยถ้าเชิญแนะนำเนาะ เนี่ย ถ้ามันมีแค่สองตัวแปรสองสมการเนี่ย แนะนำกฎของคราเมอร์ครับอันเนี้ยง่าย กฎคราเมอร์ใช้ง่ายครับ inverse อาจจะยากหน่อยเพราะบางคนลืมไปแล้ว โอเคนะครับ อืม โอเคมีคำถามไหมเอ่ย แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ใช้วิธีมอต้นนะครับแก้เอา จับสมการมาลบกันอะไรก็ว่าไปกำจัดตัวแปรแทนค่าครับแต่นี้ ทำแบบแมทริกให้ดูเสนอแบบแมทริกให้ดู โอเคครับวันนี้ก็เท่านี้ มีอะไรจะถามไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะโอเค ก็เราเบรก5 นาทีใช่ไหมเราก็ไปเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมเรียนวิชาต่อไป